สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ พี ที Reaction ซึ่งในวันนี้นะคะ เพลงที่เราจะมา React ก็คือเป็นเพลงของสาวๆ โฟร์ อีฟ นั่นเองนะคะ ก็เขาเพิ่งปล่อยเพลงใหม่กันไปสดๆร้อนๆเลยนะ ชื่อเพลงว่า Situationship เอาจริงๆตอนตอนที่ดูในส่วนของแบบโปรโมทภาพนิ่ง teaser ต่างๆ ก็คืออย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะคือน้องอะไปถ่ายทำที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีวายของความแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึงในส่วนของตัว Mood and Tone แล้วก็ เอ็ม วี มันจะมีความแบบดูสดใสนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็เท่าที่ดูอะคือ situationship อะมันน่าจะเป็นการรวมกันระหว่างคำว่า situation สถานการณ์เนาะกับ relationship ไหม อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาต้องการที่จะแบบเหมือนสมาร์ทคำหรือว่ารวมกันให้มันเป็นคำว่า situationship หรือเป็นการยกตัวอย่างความสัมพันธ์อะไรสักอย่างหรือเปล่าอะไรเงี้ย relationship เนาะอย่างที่ทุกคนรู้กันกับ situationship อะไรเงี้ยเออน่าจะเป็นสถานการณ์ความรักหรือว่าความสัมพันธ์อะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยวันนี้เราก็จะไปดูพร้อมกันนะคะ ในส่วนของเพลงใหม่ล่าสุดของสาวๆ โฟร์ อีฟ Situationship ไปดูกันเลยค่ะทุกคนอืมหน้าปกมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความแบบว่าฟลุงฟลิงมีความแบบว่า เออเขาเรียกอะไร ดื้อๆซนๆเนาะ ถ้าถ้าดูจากตัวปกของตัว เอ็ม วี นะคะทุกคน เราก็จะไปดูกันค่ะว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างในส่วนของเพลง Situationship อุ้ยมีความสดใสมาก อุ้ยฮันน่า อุ้ยน่ารักมากเลย อุ้ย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 
นี่เราแค่คุยหรือว่าอะไร
อื
ที่ doing this doing that อยู่ด้วยกันมากเกินไปไหม
ม
You on my mind
ว้ายแต่ออมมีแต่ออมเท่มากเธอ
ฉันเริ่มจะคิดว่าจะคิดเริ่มจะสงสัย What about you What about me มีแต่คำถาม
ความแบบว่า ทรงผมแบบ
you so unclear ตามไปคอยดูเธอก็ทำ
ออกแนวพังๆนิดนึง โอ้โหโอ้โหกล้วย
ทำใจฉันมาวนตลอดเลยมีแต่
อืม
what to do เวลาใครถามก็ตอบไม่ถูกบอกฉันมาสิ What you gonna do situation I don't know You tell me สถานะเรายังมันมันมันไม่ชัดเจน Situation I don't know What are we อยากให้มันต้องคือ
อื้อหือพี่ไม้พี่ไม้ ว้า ยน้องอาน้องอา
complicated เธอบอกมาเดี๋ยวนี้นะ you
อืม เธอไว้แบบญี่ปุ่นมันมีความสดใส มีความแบบ
ฉันรู้ว่าเธอชอบทำอะไรไม่ชอบอะไร and you know my เธอขอมาทุกนาทีและฉันคิดถึงเธอ all the time แต่ทุกทุกคำมันแปลว่าไงรักของเรามันคืออะไร
อื้อหืออื้อหื ออาอาให้โตแล้ว
What about you?
สวยมาก ว้าย
คำถาม you so unclear
ไปค่ะแรปเปอร์ของเรา
ทำใจฉันว่าวุ่นตลอด
ว้ายพัน
What to do เวลาใคร
อุ้ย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 
What you gonna do? Situation I don't know You tell me สถานะเรายังมามามาไม่ชัดเจน Situation I don't know
โอ้โห
อย่าให้มันต้อง complicated เธอบอกมาเดี๋ยวนี้นะ you
เธอท่อนฮุกดีมาก มันมีความแบบ
Situationship.
เร็วสลับช้า อืมอุ๊หืม
แล้วอย่างเงี้ยต้อง what to do เวลาใครถามก็ตอบไม่ถูกบอกฉันมาสิ What you gonna do Situation Situationship.
เออ ไปจ้ะ ว้า
I don't know
ยอื้อหื
you tell me
ออุ้ยชุดเซตนี้คือแบบสวยมากทุกคน
I don't know what are we อย่าให้มันต้อง
อุ้ยมีลุงด้วย
เธอมองมาเดี๋ยวนี้นะ
อืมโจลินเท่มาก มีความแบบ โอ้ย
Situationship. เธอบอกมาเดี๋ยวนี้นะ you บอกกันมาเดี๋ยวนี้นะ you.
อืมมีความแบบว่า gamer gamer นิดนึง เธอน่ารักมาก จบกันไปแล้วนะคะ ในส่วนของ เอ็ม วี เพลง Situationship ของสาวๆ โฟร์อีฟ เธอ เอ็ม วี มันมีความแบบ เขาเรียกอะไร มีความสด มีความแบบว่า เอ่อ colorful มากๆ ในส่วนของตัว เอ็ม วี เนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเนื้อหา เอ็ม วี มันก็จะมีความแบบ เอ่อ เป็น เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย ก็มันจะเหมือนเป็นความ เขาเรียกอะไร เหมือนเป็นสถานการณ์หนึ่งของความสัมพันธ์แล้วกันเนาะ ว่าแบบเธอจะเอายังไง จะแบบว่า อะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อะไรเงี้ย ฉันอะคือแบบทุ่มเทหรือว่าแบบ เอ่อ ให้ เต็มร้อยสำหรับความสัมพันธ์นี้แต่เธออะเหมือนแบบมีความคลุมเครือมีความแบบว่า จะเอายังไงกันแน่อะไรเงี้ยก็คือไม่ไม่ไม่ยอมที่จะแบบว่า บอกในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ชัดเจนสักทีอะไรเงี้ยเธอก็จะมีความแบบ เอ่อออกแนว เศร้าๆนิดนึงนะในส่วนของตัวเนื้อหาหรือว่าตัวเพลงตัวอะไรเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ เอ็ม วี มีความแบบสนุกสดใสมากหมายถึงว่าในเรื่องของ mood and tone แล้วก็ในเรื่องของ เอ่อ costume makeup ต่างๆก็คือแบบว่าน่ารักมากเธอมันมีความญี่ปุ่นแบบ ญี่ปุ่นสุดๆไปเลยแล้วก็มีความแบบว่า เอ่อ เพลงมันจะมีความฮิปฮอปนิดๆมีความแบบว่าเกมเมอร์มีความแบบ น่ารักน่ารักสดใสสดใสแต่ว่าก็อาจจะแบบว่า <laughs> เอ่อไปกันคนละทางกับตัวของความหมายเพลงแล้วกันเนาะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็คือมันจะมีช็อตหนึ่งอะที่ไม่แน่ใจว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือน ตอนที่น้องอะถ่ายรูปไหมหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่ตอนแรกยังยังก่อนที่จะกดชัตเตอร์ก็คือมีทุกๆคนอยู่แต่ว่าพอกดชัตเตอร์แล้วทุกคนก็หายไปอะไรเงี้ยคือคือไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยมันจะจบแบบไหนเนาะไม่แน่ใจว่าแบบเออมันจะจบดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เหมือนเป็นเป็นการจบแบบปลายเปิดปลายเปิด ปลายเปิดว่าเออความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเท่าที่ดูก็คือเหมือนเป็นการที่จะแบบเปรียบเปรยว่าเออจะเอายังไงในความสัมพันธ์ครั้งนี้กันแน่อะไรอย่างเงี้ยในในเรื่องของแบบว่า เอ่อเนื้อหาหรือว่าตัวเพลงที่เขาต้องการจะสื่อออกมาอะไรอย่างงี้เนาะคือเอาจริงๆเราชอบมากที่เขาทำ เอ็ม วี ออกมาแบบเนี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าคือถ้ามันเป็นเนื้อหาเพลงเศร้าอยู่แล้วแล้วจะทำให้มันมีความแบบ เศร้าดำดิ่งอะไรแบบว่าเป็นเพลงช้าจ๋าๆเลยอะไรเงี้ยมันก็จะ ก็อย่างที่ใครใครหลายๆคนหรือว่าหลายๆเพลงที่ทำออกมาให้มันเป็นเพลงเศร้าเนาะแต่ว่าอันเนี้ยชอบตรงที่เขาทำออกมาให้มันมีความแบบขัดแย้งกับตัวเพลงแล้วกันเนาะคือถามว่าขัดแย้งขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้ขัดแย้งขนาดนั้นแต่มันมันเป็นความแบบ เหมือนน้องๆ 4EVE เป็นตัวแทนของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความแบบว่าเอ่อ เก่งมีความมั่นใจในตัวเองมีความแบบ ทุ่มเทกับความรัก ในการที่เขาจะรักใครหรือว่ามีความสัมพันธ์กับ ใครสักคนหนึ่งที่เขา ต้องการที่จะรักแต่ว่าทางนี้ทางนั้นอ่ะคือก็ไม่ได้เหมือนเป็นคนที่แบบ จะต้องแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะจะต้องแบบ จมดิ่งหรือว่าจะต้องมาเก็บความเศร้าจะต้องมารู้สึกแบบแย่กับสถานการณ์หรือว่าความสัมพันธ์นี้คือถ้าเธอจะจริงจังหรืออะไรเงี้ยก็บอกออกมาสักทีเธอคือคือถ้าไม่จริงจังฉันก็จะไปจากเธออะไรเงี้ยเธอก็จะมีความแบบเป็นผู้หญิงยุคใหม่เนาะเป็นเป็นการ สื่อให้เห็นอารมณ์ความรู้สึกของผู้หญิงสมัยนี้ที่หลายๆคนก็ไม่ได้แบบว่า ทุ่มเทอะไรให้กับความรักมากมายขนาดนั้นคืออยากได้ความชัดเจนอะไรเงี้ยก็เรียกได้ว่าเป็นคอนเซปต์ที่แปลกใหม่มากสำหรับการทำเพลงที่ เป็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ สมหวังแล้วกันเนาะเออนั่นแหละเธอมันดีมากแล้วน้องๆทุกคนแบบสวยมากแบบมีความแบบ มีความแบบญี่ปุ่น มีความแบบว่าโซนๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยในแต่ละลุคในแต่ละชุดก็คือมีความทั้งเท่ มีความทั้งแบบสวยสดใส มีความแบบ บอกไม่ถูกอะคือมันดีมากทุกคนมันมีความแบบว่าน่ารักมากในส่วนของตัว เอ็ม วี นะคะ ใครที่ยังไม่ได้รับชมรับฟังสามารถไปติดตามฟังในส่วนของเพลง Situationship ของสาวๆ โฟร์อีฟ ได้นะคะ ก็เป็นเพลงที่ฟังง่ายๆ สบายๆ มีความแบบซุกซนนิดๆ อะไรอย่างเงี้ย เธอมันน่ารักมาก อย่าลืมไปติดตามนะคะ ฝากติดตามผลงานของน้องๆ โฟร์อีฟ กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ใครมีอะไรจะพูดคุยเพิ่มเติม สามารถพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ